สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านนะครับอ่าวันนี้เรามาดูสูตรทีเด็ดกันนะครับ ก็ <coughs> เป็นสูตรวิ่งปักหลักหน่วยนะครับนะอ่า ก็ มาทั้งสิบแล้วก็หน่วยเลยนะครับนะสำหรับสูตรแรกนะครับอ่าสองตัวบนเก้าศูนย์นะครับ ส่วนสูตรที่สองนั้นหลุดไปเข้า หลักหน่วยล่างนะครับนะอ่าดังนั้นก็จับ ผมจะจับในงวดนี้นะครับเป็น อ่าสองสูตรนี้ประกบนะครับสี่ชุดนี้ประกบพบกันหมดเลยนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับอ่า จับประกบ พบกันหมดเลยนะครับมันเข้า สองตัวบนนะครับมาสองงวดแล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่ง หกนะสูตรแรกเข้าหนึ่งสูตรที่สองเข้าหกหลักหน่วยนะครับ สูตรแรกเข้าหนึ่งหลักสิบสูตรที่สองเข้าหกหลักหน่วยนะแล้วก็ งวดนี้นะครับสูตรแรกเข้าทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยบนเลยนะครับส่วนสูตรที่สองนั้นเข้าหลักหน่วยล่างนะดังนั้นผมจะใช้ อ่า สองสูตรนี้ประกบพบชนกันนะครับก็จะได้ตัวเลขหกชุดนะครับหกชุดนะครับ หกชุดหรือกี่ชุดเอ่ยเนาะอ่างวดที่แล้วนะครับอ่าสี่ชุดห้าชุดหกชุดนะครับ ถ้าจับจะได้เป็นหกชุดเนาะอ่าในงวดต่อไปนะครับในงวดต่อไปจะต้องจับเป็นหกชุดนะครับก็จะมี อ่าเก้าศูนย์นะครับและก็หกเจ็ด อ่า จับแบบนี้นะครับ จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับก็จะได้สองตัวบนนะเก้าศูนย์นะครับแล้วก็ สองตัวล่างศูนย์หกนะครับสูตรแรกนั้นมาหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนสูตรที่สองมาหกหลักหน่วยล่าง นะครับ อ่าวันนี้เราจะมาดูข้อมูลนะครับสูตรนี้นะที่เดินนะครับงวดที่แล้วเข้าสองตัวบนนะครับเข้าสองตัวบนนะ งวดที่แล้วนะครับ อ่างวดนี้ก็เข้าสองตัวบนต่อเนื่องมาอีกแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับแต่ว่า เป็นตัวเลขที่มาคู่กันกับสูตรแรกนะครับสูตรที่สองในงวดที่แล้วนั้นหลุดเข้าหลักสิบนะสูตรที่สองนั้นยังเข้าหลักหน่วยนะครับ แต่มาในงวดนี้สูตรแรกมาสิบหน่วยสูตรที่สองมานะครับ ล่างนั่นเองนะ ยังไงเราก็จะใช้นะครับ สูตรนี้นะครับเป็นหกชุดนี้นะครับทีนี้เราจะมาจับในตำแหน่งนะครับหกชุดแบบนี้บนล่างนะครับลอง เป็นคู่เสี่ยงดวงนะครับให้เพื่อนๆได้ลองไปวิเคราะห์นะแล้วก็พิจารณากันดูนะครับอ่าถ้ามันตรงใจนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านก็ลองเอาไปวิเคราะห์และก็พิจารณานะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปหาเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดที่จะมาถึงนี้กันนะ เรามาดูงวดที่ผ่านมาสูตรแรกนะครับมาหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนเลยนะครับเก้าสิบก็คือมาคู่กันนะครับ ตำแหน่งบวกของสูตรแรกก็จะเป็นหลักแสนหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งจากนั้นบวกด้วยหกคงที่นะครับอ่าเรามาบวกสูตรแรกกันดูก่อนนะครับ ผลบวกของสูตรแรกก็จะได้เท่ากับเก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามบวกหกได้เท่ากับยี่สิบเก้าก็จะได้ตัวแรกเป็นเลขเก้าจากนั้นบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสิบนะครับก็จะได้ สูตรแรกเก้ากับศูนย์นะครับ ทีนี้มาดู ตำแหน่งของสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองนะในงวดที่แล้วเข้าหน่วยเข้าหน่วยบนนะครับเออเข้าสิบบนโทษทีนะครับ เข้าหลักสิบบนนะครับเราจะใช้สองสูตรนี้นะครับไป หาซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็อาจจะมาได้ทั้งบนล่างเนาะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตำแหน่งบวกของสูตรที่สองนั้นจะใช้ตำแหน่งหลักพันนะครับสองครั้ง หลักสิบบนนะครับหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็นำไปบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเป็นหลักพันนะศูนย์บวกกันสองครั้งได้ศูนย์เท่าเดิมนะครับดังนั้นเราก็เอาศูนย์มาบวกเลยนะครับ ผลบวกก็จะได้เท่ากับศูนย์บวกหนึ่งได้เท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสอง สองบวกสามได้เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับหกนะครับจากนั้นหกบวกหนึ่งคงที่ ได้เท่ากับเจ็ดอ่าจับนะครับเอาสูตรแรกสองตัวมาคู่กันเลยนะครับก็จะได้เก้าศูนย์นะครับ สูตรที่สองนะครับหกกับเจ็ดประกบกันเลยนะครับก็จะได้หกเจ็ดเป็นชุดที่สองนะครับ ชุดที่สาม เก้าหกนะครับสองสูตรประกบกันนะครับเก้าหก ชุดที่สี่นะครับเก้าเจ็ดนะครับอ่าแล้วก็ต่อมานะครับ ชุดที่ห้าก็จะเป็นเลขตัวกลับนะครับ ศูนย์หก อ่านะครับศูนย์หก ศูนย์หก และก็ศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดก็จะได้อ่าไม่ได้กลับตัวนะอ่านะครับก็ก็โทษทีนะผมพูดผิดไปนะครับไม่ได้กลับตัวนะก็ตำแหน่งแรกเป็นเก้านะครับเก้าหก เก้าเจ็ดนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่สองเป็นศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดนั่นเองนะครับ ที่เรามาดูของงวดนี้กันนะครับก็จะจับได้ทั้งสิ้นหกชุดตามนี้เลยนะครับ สูตรแรกสูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สองนะครับผลรางวัลที่หนึ่งนั้นเป็น สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์นะครับ สองศูนย์ห้าหก เก้าศูนย์ สองตัวล่างหกศูนย์เลขหน้าครั้งที่หนึ่งแปดแปดห้า เลขหน้าครั้งที่สองนะครับเจ็ดสี่เจ็ด เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งสามเจ็ด เลขท้ายครั้งที่สอง ศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ เรามาบวกสูตรแรกสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักแสนหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่นะครับ ผลบวกของสูตรแรกก็จะได้เท่ากับสองบวกหกได้แปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับแปดบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับเก้าโอ้โหเลขสวยเลยนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แปดเก้านะครับก็อยู่ในตำแหน่งเลขมหัศจรรย์เจ็ดแปดเก้านั่นเองนะครับขอดูในสูตรที่สองนะครับขออย่ามาชนกันถ้าชนก็ จัดเป็นเลขเด่นได้เช่นกันนะครับ สองศูนย์ห้าหก เก้าศูนย์นะครับสองตัวล่างหกศูนย์ แปดแปดห้า เจ็ดสี่เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดและก็ศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับมารุ้น สูตรที่สองไปพร้อมๆกันนะครับ สูตรที่สองใช้ตำแหน่งหลักพันสองครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่ ห้าบวกกันสองครั้งได้สิบได้เท่ากับศูนย์นะครับผลบวกก็จะได้ดังนี้นะครับสูตรที่สอง ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบห้านะครับเอาโอเคไม่ชนนะครับห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก เรามาจับหกชุดนะครับชุดแรกก็จะเป็นแปดเก้านะครับ แปดเก้า ชุดที่สอง ห้าหก อ่าต่อมาชุดที่สามนะครับแปดห้า ชุดที่สี่แปดหกนะครับ ชุดที่ห้าเก้าห้านะครับ ชุดที่สองเก้าหก อ่าบอกเลยนะครับในงวดนี้ตัวเลขสวยนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับตัวเลขสวยมากเลยนะครับ แปดเก้าแปดห้า แปดเก้าห้าหกนะแล้วก็แปดห้าแปดหกเก้าห้าแล้วก็เก้าหกนะครับถ้าเพื่อนเพื่อนชอบนะครับ สองสูตรนี้นะครับก็ลองนะเอาไปหาซื้อรางวัลนะครับสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับแต่ผม ดูแล้วชอบนะครับสูตรนี้นะชอบตัวเลขสวยดีนะครับตัวเลขสวยดีนะโดยเฉพาะ ตำแหน่งนะครับสี่ตัวท้ายนี้นะครับซึ่งก็จะมีนะแปดห้านะครับแปดหกนะเก้าห้าเก้าหกนี้เนี่ย ในตำแหน่งนี้สวยมากๆเลยนะครับสี่ตัวท้ายนี้นะครับอ่ะวันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับวิ่ง นะหนึ่งสูตรนะครับอ่านำไปเป็นข้อมูลและก็แนวทางนะครับถ้าชอบก็ หาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันล่วงหน้าได้เลยนะครับอ่าวันนี้จบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ